วันนี้ทางรายการพิเศษสายใต้ขอพาคุณผู้ชม มาร่วมโครงการสร้างบ้านใหม่ใต้ทะเลกันที่อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ซึ่งงานนี้ทางโรงไฟฟ้าขนอมในเครือแอคโกก็ได้ผลึกกำลังร่วมกับทุกภาคส่วน ทั้งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนดำเนินโครงการตามแนวคิดจากโครงการฟื้นฟูทรัพยากรชายฝั่งทะเล อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ครอบคลุมพื้นที่ชายฝั่งทะเลจังหวัดปัตตานีและนราธิวาสของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ได้ทรงดำริให้จัดทำปะการังเทียม เพื่อเป็นแหล่งชุมนุมและที่อยู่อาศัยของปลา โดยท่านภานุอุทัยรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงาน และเยี่ยมชมกิจกรรมต่างๆ ก่อนที่จะปล่อยพันธุ์กุ้งปูปลาจำนวน 69,000 ตัว ลงสู่ทะเลพร้อมๆ กับทุกคนที่มาร่วมงานด้วยค่ะ
กับสายขาวๆนั้นยังมีอยู่ ภูเขาทะเล แม่น้ำดูงามจับตา ไม่ต้อง
กิจกรรมภายในงานนั้นก็ได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชน และสื่อมวลชนทุกแขนง ทั้งในส่วนกลางและส่วนท้องถิ่นเป็นจำนวนมากค่ะ โดยเฉพาะภาพวาดศิลปะการระบายสีน้ำมันสวยงามสะดุดตา บนตู้คอนเทนเนอร์ ซึ่งเป็นผลงานการประกวดของน้องๆ เยาวชนในพื้นที่ ที่นอกจากจะมาสร้างสีสันภายในงานแล้ว ยังเป็นการสร้างจิตสำนึกของน้องๆ ในการรักษาสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติค่ะ ซึ่งงานนี้ก็ได้รับการยืนยันจากกรมประมง ว่าปลอดภัยไม่เป็นอันตรายกับสิ่งแวดล้อมแน่นอนค่ะ สำหรับโครงการสร้างบ้านใหม่ใต้ทะเลปีนี้ ก็เป็นการสานต่อเข้าสู่ปีที่ 3 แล้วค่ะ ซึ่งงานนี้ก็ใช้ตู้คอนเทนเนอร์จำนวน 18 ตู้ เป็นฐานสร้างแนวปะการังเทียมบริเวณอุทยานแห่งชาติหาดขนอม หมู่เกาะทะเลใต้ ที่มีหาดทรายที่ทอดยาวขาวสะอาด น้ำทะเลสีคราม ปลาโลมาสีชมพู เพื่อเติมเต็มความสมบูรณ์ให้กับระบบนิเวศชายฝั่งทะเลใต้ ให้เป็นทะเลแห่งใหม่สำหรับนักเดินทางนักท่องเที่ยวในอนาคตค่ะ
งดงามล้ำค่านั้นอยู่
ใครที่ชอบเที่ยวทะเลและอยากเรียนรู้วิถีชีวิตชาวประมง หรืออยากสัมผัสกับความละเอียดอ่อนของหาดทรายสีขาว พร้อมชมปลาโลมาสีชมพู ก็ไม่ควรพลาดมาเที่ยวที่หาดขนอมหมู่เกาะทะเลใต้ค่ะ ที่นี่เขามีความพร้อมในการบริการนักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นอาหารและที่พักที่มีบรรยากาศกลมกลืนกับธรรมชาติ สนใจก็ติดต่อกันมาได้นะคะ ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดนครศรีธรรมราช โทรศัพท์ 075346515 ได้เลยค่ะ
ใต้ฟ้าเมืองไทย